โรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 9 ตำบลคลองใหญ่ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก เริ่มเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2478 มาจนถึงปัจจุบัน นับเป็นเวลานานกว่า 81 ปี วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ผู้เรียนมีความรู้ คู่คุณธรรม ตามหลักสูตรและมาตรฐานการศึกษา จัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการใช้สื่อ เทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่น ชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหาร ดำเนินโครงการตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง จากวิสัยทัศน์การจัดการศึกษาของโรงเรียน มุ่งเน้นด้านวิชาการ คุณธรรม จริยธรรม และกิจกรรมต่างๆ ตามคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า เรียนดี สามัคคี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำสุขภาพ ด้านอัตลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถ เป็นโรงเรียนวิถีพุทธ และสอดคล้องกับเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้ คู่คุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ปัจจุบันโรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้น 399 คน โรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 25 คน ประกอบด้วย ผู้บริหารจำนวน 2 คน ข้าราชการครูจำนวน 18 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน และนักการภารโรงจำนวน 2 คน โดยมีนายธีรนันท์สิงหนาถเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และมีนายชัยวัฒน์จันทันเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน ผลการดำเนินงานตามองค์ประกอบและตัวบ่งชี้ของการดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบ โครงการส่งเสริมค่านิยม 12 ประการในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 1 การบริหารจัดการ โรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถ มีการจัดโครงการและกิจกรรมที่สอดคล้องกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ มีการแต่งตั้งผู้ที่ได้รับมอบหมายในการปฏิบัติงาน มีหลักฐาน ร่องรอย และมีการสรุปผลการดำเนินงาน ในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ อีกทั้งผู้ปกครอง และชุมชนมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม องค์ประกอบที่ 2 กระบวนการเรียนการสอน โรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถ มีแผนการจัดกิจกรรม คุณครูมีแผนการสอน มีสื่อนวัตกรรม ที่บูรณาการกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ มีการประเมินนักเรียนเป็นรายบุคคล อีกทั้งสรุปผล นักเรียนรายบุคคล และรายห้องไว้อย่างชัดเจน องค์ประกอบที่ 3 คุณภาพผู้เรียน นักเรียนของโรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถ มีคุณลักษณะตามค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ อยู่ในระดับ90%ขึ้นไป ผลการดำเนินงานตามนโยบาย และแนวปฏิบัติเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ดังนี้ ข้อที่ 1 มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถ ได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อเทิดสถาบัน ชาติ ศาสน์ กษัตริย์ โดยจัดกิจกรรมหน้าเสาธง เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีความรักชาติ จัดกิจกรรมวันพ่อ กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และมีกิจกรรมพุทธธรรมนำสุข อบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมทำบุญทุกวันพระ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเป็นคนดี ข้อที่ 2 ซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน มีอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงามเพื่อส่วนรวม โรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถ ได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ให้นักเรียน เช่น นักเรียนเก็บสิ่งของได้แล้วส่งคืนเจ้าของ จัดทำหนังสั้นเรื่อง คนดีรู้จักพอไม่คอร์รัปชัน การเข้าแถวรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียน รวมทั้งกิจกรรมพัฒนาอาคารสถานที่ บริเวณโรงเรียน และพัฒนาเขตพื้นที่รับผิดชอบในแต่ละระดับชั้น ข้อที่ 3 กตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ โรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อปลูกฝังความกตัญญูให้กับผู้เรียนผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมนิทานคุณธรรม เพลงคุณธรรม รวมไปถึงการจัดกิจกรรมวันแม่ เพื่อให้นักเรียนแสดงความรักความกตัญญูต่อผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมวันไหว้ครู เพื่อให้นักเรียนแสดงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ ข้อที่ 4 ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียน ทั้งทางตรงและทางอ้อม โรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถ ได้พัฒนาการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ และเน้นกระบวนการเรียนรู้โดยใช้สื่อ เทคโนโลยี มีบริการสืบค้นความรู้จากอินเทอร์เน็ต และในห้องสมุด อีกทั้งผู้เรียนยังได้เรียนรู้ด้วยตนเองตามแหล่งเรียนรู้ต่างๆ และได้ไปทัศนศึกษานอกสถานที่ ซึ่งเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนนอกห้องเรียน ข้อที่ 5 รักษาวัฒนธรรม ประเพณีไทยอันดีงาม โรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถ ได้ดำเนินงานเพื่อให้ผู้เรียนอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี เช่น กิจกรรมถวายเทียนจำนำพรรษา กิจกรรมอนุรักษ์ดนตรีไทย กิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง กิจกรรมน้องไหว้พี่ พี่ไหว้น้อง กิจกรรมวันภาษาไทยและวันสุนทรภู่ เพื่อปลูกฝังความเป็นไทยให้กับผู้เรียน ข้อที่ 6 มีศีลธรรม รักษาความสัตย์ หวังดีต่อผู้อื่น เผื่อแผ่และแบ่งปัน โรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถ ได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม เช่น การจัดค่ายคุณธรรมจริยธรรม ตามวัยและระดับชั้นของผู้เรียน กิจกรรมการสอนวิชาพระพุทธศาสนา โดยนิมนต์ครูพระสอนศีลธรรม จากวัดเชี่ยวโอสถ มาให้การอบรมให้ความรู้ และอบรมการปฏิบัติตนให้เป็นพลเมืองดีตามแนวพระพุทธศาสนา ในกิจกรรมพุทธธรรมนำสุข ในชั่วโมงกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ข้อที่ 7 เข้าใจการเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ถูกต้อง โรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย และสภานักเรียน จัดให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน เลือกตั้งหัวหน้าชั้นเรียน และจัดอบรมเรื่องการสร้างจิตสำนึกต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ในกิจกรรมวันสำคัญ เช่น กิจกรรมวันพ่อ กิจกรรมวันแม่ และมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาหน้าที่พลเมือง และรายวิชาประวัติศาสตร์ ในทุกระดับชั้น ข้อที่ 8 มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย ผู้น้อยรู้จักเคารพผู้ใหญ่ โรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถ ได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อส่งเสริมวินัย จัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง เพื่อบ่มเพาะระเบียบวินัย กิจกรรมยิ้มไหว้ทักทาย น้องไหว้พี่ พี่รับไหว้น้อง ข้อที่ 9 มีสติ รู้ตัว รู้คิด รู้ธรรม รู้ปฏิบัติ ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถ ได้ดำเนินกิจกรรมป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยครูให้ความรู้ และการอบรมหน้าเสาธง มีการรณรงค์เพื่อต่อต้าน รวมไปถึงการมีสติ ให้ผู้เรียนผ่านกิจกรรมนั่งสมาธิ เพื่อเจริญสติก่อนเข้าเรียน ข้อที่ 10 รู้จักดำรงตน โดยใช้หลักปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รู้จักอดออม ไว้ใช้เมื่อยามจำเป็น มีไว้พอกิน พอใช้ ถ้าเหลือก็แจกจ่าย จำหน่าย และพร้อมที่จะขยายกิจการเมื่อมีความพร้อม เมื่อมีภูมิคุ้มกันที่ดี โรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถ ได้ดำเนินการส่งเสริม กิจกรรมการเรียนการสอน โดยบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอน ทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน คือ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี กิจกรรมออมทรัพย์วันละนิดเพื่อชีวิตมั่นคง กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าในโรงเรียน และจัดให้มีมุมป้ายนิเทศ เกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้อที่ 11 มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำหรือกิเลส มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปตามหลักศาสนา โรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถ ได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้เล่นกีฬาและเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในระดับต่างๆ เพื่อให้นักเรียนมีประสบการณ์ชีวิต มีน้ำใจนักกีฬา และมีความแข็งแรง รวมถึงมีการจัดกิจกรรมพุทธธรรมนำสุข กิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม ช่วยให้นักเรียนละอายและเกรงกลัวต่อบาป ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และเป็นคนดีของสังคม ข้อที่ 12 คำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมและของชาติมากกว่าผลประโยชน์ตนเอง โรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม เพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนและชุมชน ผ่านกิจกรรม Power Plus อาสาพลังบวก ภายใต้โครงการ Miracle of Life ปาฏิหาริย์แห่งชีวิต เพื่อปลูกจิตสำนึกให้เด็กและเยาวชนคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม และการปลูกฝังการเป็นผู้ให้ อันเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม จากการดำเนินงานของโรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถ ตามนโยบายค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ผู้เรียนมีระเบียบวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของสถานศึกษา และเป็นไปตามนโยบายและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ โดยสมบูรณ์